Five, four, three, two, one.
ครั้งที่เราเห็นพระบรมฉายาลักษณ์ของพระองค์ท่าน ใครกันนะ ที่จะคิดเหมือนเราบ้าง คนไทยช่างโชคดีเหลือเกิน ที่ได้เกิดมาใต้ร่มพระบารมีของพระองค์ท่าน แต่คนจนๆอย่างเราจะมีโอกาสสักครั้งไหมนะ ที่จะได้ทำความดีเพื่อตอบแทนพระองค์ท่าน
เฮ้ยนัดที่กิจการนักเรียนเขารับสมัครประธานว่ะ
ใจฉันลงสมัครว่างั้น
ใช่
แล้วฉันจะทำได้เหรอวะ
ฉันว่าแกทำได้
อืม ถ้าอย่างนั้นมันต้องทำอะไรก่อน
นโยบาย
นโยบาย อืม งั้นโอเค ไปเขียนนโยบายกัน แล้วไปสมัครประธาน
ไป
อีไม่มีเน็ตเล่นว่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวกูเปิดไวไฟให้
ในโทรศัพท์มึงอ่ะ
เฮ้ยนี่ไง
อุ้ยไอ้สัตว์
เฮ้ยพวกมึง ข้าจะลงสมัครประธานนักเรียนว่ะพวกเองว่าไงวะ
ก็ดีนะเพื่อนก็เห็นด้วย
แล้วเราจะเอายังไงให้พวกน้องๆมาเรียกกูวะ
เฮ้ยมันจะไปยากอะไรมึง มึงก็ใช้ขนมล่อสิ ใช่ใช่ขนมเนี่ยล้างสมองแป๊บเดียวมันก็เลือกเราแล้ว
เอางั้นเลยเหรอ
ใช่
ไม่มีปัญหางบเนี่ย ไม่ต้องห่วง ไม่อั้นจัดไป เดี๋ยวกูจะไปสมัครประธานนักเรียน เอ้ยมึงไปเป็นเพื่อนกูหน่อยดิ ไป
เฮ้ยพวกมึงไปเดี๋ยวกูจะวางแผนไว้รอ
โอเค โอเค
อ้าวเฮ้ยมึงกลับมาทำไมวะ
กูลืมขนม
ไอ้เหี้ย
นี้มีการสมัครประธานนักเรียน เชิญทั้งสองพรรคมากล่าวนโยบาย เชิญค่ะ อ่ะ
สวัสดีครับ ครับผมนายกฤษดาวงศ์เส ผู้สมัครประธานนักเรียนเบอร์หนึ่งนะครับพรรคกลางวันนะครับ ส่วนนโยบาย ของพวกเรานะครับมีอยู่สามข้อนะครับข้อที่หนึ่งก็คือกีฬาดีกีฬาเด่นเน้นกีฬานะครับ ข้อที่สอง เรียนไม่มากีฬาไม่ขาดนะครับส่วนข้อที่สามนะครับก็คือเรียนน้อยพักผ่อนมากครับฝากไว้ด้วยนะครับพักกลางวันนะครับเบอร์หนึ่งนะครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับผมนายทิติวุฒิศรีกันนะครับเป็นผู้สมัครลงประธานหมายเลขสองนะครับซึ่งเมื่อกี้เราก็ได้ดูพักกลางวันไปแล้วนะครับเราลองมาดูพักของผมบ้างนะครับก็คือพักผ่อนครับซึ่งคำว่าผ่อนพักของผมก็มีความหมายดังนี้ครับ ผอพึ่งครับคือผู้นำไม้เอกคือการเป็นที่หนึ่งออ่างคืออาสาและนอนหนูคือนำความรู้คู่คุณธรรมครับ และนโยบายของผมนะครับผมจะพัฒนาโรงเรียนของเราที่ดีอยู่แล้วนะครับให้ดีขึ้นไปอีกกว่านี้ครับ อย่าลืมนะครับรักเบอร์ไหนชอบเบอร์ไหนผมไม่ว่าแต่อย่าลืมกาเบอร์สองนะครับขอบคุณครับ
นักเรียนก็ได้ฟังนโยบายทั้งสองพรรคแล้วนะคะ อ่ารักเบอร์ไหนชอบเบอร์ไหนก็กาเบอร์นั้นนะคะ
เออน้องครับพี่รบกวนเวลาสักนิดหน่อยได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
คือพี่ลงสมัครประธานนะครับเบอร์สองช่วยเลือกพี่หน่อยนะครับ
ค่ะจะเก็บไว้พิจารณานะคะ
เฮ้ยหล่ออ่ะ
น้องๆทำอะไรครับ
อ่านหนังสือค่ะพี่มีอะไรเหรอคะ
พอดีว่าพี่ลงสมัครประธานนักเรียนนะครับ อยากให้พวกน้องๆเลือกพี่อะ นี่ก็เป็นของของเล็กๆน้อยๆจากพวกพี่นะ
อะไรเนี่ยพี่จะซื้อสิทธิ์ขายเสียงแบบเนี้ยนี่มันคอร์รัปชันชัดๆ
ใช่ใช่พี่ไม่เคยดูประวัติศาสตร์เหรอวันที่สิบสี่ตุลาวันมหาวิปโยคพี่รู้ไหม
ไม่อะ ตัวเองรู้ไหมวะ
ไม่วะ
ไม่รู้จักครับ
และยังมีเหตุการณ์พฤษภาทมิฬอีกล่ะพี่รู้ไหม
ไม่นะครับ
แต่คนไทยยังไม่สิ้นคนดีนะ ยังมีพระนเรศวรมหาราชที่กอบกู้เอกราชกลับคืนมา ท้าวสุรานารีแม่ย่าโมที่นำพาผู้หญิงไปแก้ปัญหา จนเจ้าอนุวงศ์เวียงจันทร์ต้องแพ้พ่ายกลับคืนไป
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับพวกพี่อะ
ก็ด้วยเหตุการณ์นี้ วันมหาวิปโยคพี่ก็รู้แล้วนี่ว่ามันเดือดร้อนแค่ไหน
ใช่ใช่สิบเจ็ดพฤษภาธมิฬก็เหมือนกัน เพราะมีคนที่ชั่วปกครองบ้านเมืองนี่แหละ บ้านเมืองถึงเดือดร้อน
ส่วนคนดีก็อย่างเช่น พระนเรศวรมหาราชและแม่ย่าโมที่มาปกครองบ้านเมืองทำให้บ้านเมืองอยู่เย็นเป็นสุขไงล่ะ
ถ้าโรงเรียนได้ประธานที่ดี โรงเรียนก็จะเจริญ
ใช่ใช่ถ้าพวกพี่เป็นคนดี พวกหนูก็จะเลือกพี่ ไม่ต้องเอาขนมมาให้หรอก
กว่าจะเป็นประเทศไทยเนี่ย มันลำบากแค่ไหน หนูรับไม่ได้ เอาไปขนมพี่คืนไป
เอาคืนไปเลย
ไม่เอาสักหน่อยเหรอ
ไม่
ไม่ หนูไม่อยากส่งเสริมพวกพี่ไปพวกเราไปเถอะ
อะไรวะ อะไรวะ
เฮ้ย ฉันไม่เลี้ยงพูดกับแกวะ
เรื่องอะไรวะ
แบบลูกผู้ชายเลยนะ
อ่ะ
จะคอได้ไหมประธานนักเรียน
มันก็ต้องขึ้นอยู่กับคะแนนเสียงไม่ใช่เหรอวะ
พอไหมวะ
ค่าอะไรของแก
ค่าอะไรไม่รู้ ขอให้แกถอนตัวจากการลงประธานนักเรียน
ไม่อะ
ไม่พอใช่ไหม พอไหม
แกอย่ามาใช้วิธีแบบนี้กับฉันเลยวะ
เฮ้ย มากแล้วนะ พอไหมวะ
เงินของแกอะมันซื้อศักดิ์ศรีของฉันไม่ได้หรอกวะ
เลขที่สาม
ค่ะเอารับบัตรได้ค่ะ ชื่อสองครับสีรันนะครับ ค่ะรับบัตรได้ค่ะ
พิชากรครับ
มานะคะ
ครับสองครับ
ค่ะรับบัตรได้ค่ะ
ครับ
ไม่รู้
บัตรดีเบอร์สอง บัตรดีเบอร์สอง บัตรดีเบอร์หนึ่ง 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 บัตรดีเบอร์สอง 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 ผลการเลือกตั้งประธานนักเรียนนะคะ เบอร์หนึ่งได้หนึ่งร้อยสามคะแนนค่ะ เบอร์สองได้สี่ร้อยสี่สิบเจ็ดคะแนนค่ะ
เชิญประธานนักเรียนที่ ตัวแทนนะครับที่ได้รับเลือกเป็นประธานนักเรียนในปีนี้แสดงความ พบขอบคุณนะครับกับนักเรียนโรงเรียนภูผาม่านนะครับเชิญครับ
ครับก็ขอสวัสดีเพื่อนๆน้องๆทุกคนนะครับ ผมวันนี้นะครับผมก็มาขอบคุณสำหรับทุกคะแนนเสียงนะครับที่เลือกผมแล้วก็ทั้งที่ไม่เลือกผมนะครับ ผมก็ ขอสัญญานะครับว่าผมจะทำหน้าที่ประธานนักเรียนให้ดีที่สุดครับขอบคุณครับ
โปรดช่วยรักษาคนดีเชิดชูคนที่เสียสละไม่ถูกใจบ้างบางเวลาอย่าด่วนกล่าวหาจนทอดใจโปรดช่วยดูแลคนดีให้มีศักดิ์ศรีและยิ่งใหญ่ปกป้องคนดีให้มีใจเพื่อให้ใครใครอยากทำความดี